ยุคกลางหรือยุคมืด เป็นยุคที่ต้องเท้าความไปตั้งแต่สมัยพระเจ้าคอนสแตนติน ประกาศให้ชาวโรมันนับถือศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่ถูกต้องของจักรวรรดิโรมัน ตั้งแต่คริสตศักราช 313 ทำให้นับตั้งแต่นั้นมาศาสนาคริสต์จึงเป็นศาสนาที่ชาวยุโรปนับถือกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการเกริ่นนำซึ่งนำไปสู่ยุคกลางหรือยุคมืด โดยในยุคนี้นั้นเป็นยุคที่ศาสนาคริสต์ศาสนจักรและพระสันตะปาปามีอิทธิพลอย่างมากที่สุดในสังคม และมีการใช้ระบบฟิวดัลในการปกครอง โดยมีสาเหตุสำคัญที่เรียกยุคนี้ว่ายุคมืด เพราะมีบันทึกและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างคลุมเครือ โดยในยุคกลางตอนต้นนั้นเกิดขึ้นเมื่อจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลาย โดยมีชนเผ่าชาวเยอรมันหลายกลุ่ม บุกเข้ามาแทนที่ในบริเวณเดิมของอารยธรรมโรมัน สุดท้ายแล้วพระจักรพรรดิชาเลอมานเป็นผู้ที่สามารถรวบรวมเผ่าแคว้นต่างๆ และตั้งเป็นจักรวรรดิแฟรงค์ขึ้นมาได้ และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคกลางหรือยุคมืดนั่นเอง โดยพระจักรพรรดิชาเลอมานก็ทรงยอมรับในอำนาจของศาสนจักรและพระสันตะปาปาทำให้คริสตจักรมีอำนาจอย่างกว้างขวางในฐานะที่เป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์และพระเจ้า โดยอำนาจของพระสันตะปาปาและคริสตจักรนั้นก็เรียกได้ว่ามีอำนาจอยู่สูงเหนือกษัตริย์ ซึ่งก็จะมีอำนาจลงโทษขับไล่ผู้ที่ต่อต้าน หรือมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับคริสตจักรให้ออกจากศาสนา ซึ่งเป็นโทษสูงสุดเรียกว่าบัพพาชนียกรรม ในส่วนของด้านการปกครองในยุคนี้ก็จะเป็นการปกครองในระบอบฟิวดัล ซึ่งระบอบฟิวดัลนั้นก็คือระบอบศักดินาสวามิภักดิ์ซึ่งเป็นระบบอุปถัมภ์โดยมีที่ดินเป็นตัวกำหนดฐานะของผู้คนโดยมีกษัตริย์เป็นเจ้าของที่ดินทั้งปวง และพระราชทานให้กับขุนนาง เกิดเป็นชนชั้นต่างๆ มีความสัมพันธ์กันแบบเจ้านายกับข้ารับใช้ โดยจะแบ่งได้ 5 ชนชั้นด้วยกัน คือชนชั้นที่ 1 ที่จะอยู่บนยอดสุดของพีระมิดคือพระและนักบวช ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางของความศรัทธาของประชาชน รองลงมาจะเป็นกษัตริย์ เป็นเจ้าของที่ดินทั้งปวง และรองลงมาก็จะเป็นขุนนางและอัศวิน เป็นเจ้าของที่ดินขนาดใหญ่ มีศูนย์กลางอยู่ที่ปราสาท และชนกลุ่มที่อยู่ล่างสุดคือประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเสรีชน มีที่ดินขนาดเล็ก และอีกกลุ่มหนึ่งคือชาวนาหรือทาสติดที่ดิน ในส่วนของระบบเศรษฐกิจในยุคนี้นั้นจะเป็นระบบเศรษฐกิจแบบแมนเนอร์ ก็คือประชาชนหรือชาวนาที่ประกอบอาชีพในที่ดินขุนนาง และต้องส่งส่วย หรือนำผลผลิตบางส่วนให้เจ้าของที่ดิน และยอมให้เจ้านายใช้แรงงานได้ ในยุคนี้ก็มีสงครามสำคัญที่เกิดขึ้น ก็คือสงครามครูเสด โดยสงครามครูเสดนั้นก็เป็นสงครามระหว่างศาสนาคริสต์และอิสลาม เพื่อแย่งชิงดินแดนเยรูซาเล็ม ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของ3ศาสนา คือคริสต์ยูดายและอิสลาม โดยในคริสตศักราช 1099
พระสันตะปาปาเออร์บันที่สอง
สามารถทำให้ขุนนางและประชาชนยกพลยึดดินแดนเยรูซาเล็มได้ และหลังจากนั้นสงครามครูเสดก็ดำเนินมาหลายครั้ง ยาวนานจนถึงคริสตศักราช 1291 เมื่อสุลต่านแห่งกรุงไคโร ตัวแทนของมุสลิม สามารถยึดเยรูซาเล็มกลับได้ โดยชื่อของสงครามนี้คือสงครามครูเสดนั้น ครูเสดก็หมายความว่าไม้กางเขน จึงมีไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการรบอีกด้วย โดยในผลของสงครามครั้งนี้ก็ทำให้เกิดหลาย ๆ อย่างขึ้นมา 1 คือพวกขุนนางอำนาจลดน้อยถอยลง 2 กษัตริย์และพ่อค้าร่วมมือกันก่อตั้งรัฐชาติ และ 3 ไม่มีระบบฟิวดัลเกิดชนชั้นกลางที่เรียกว่ากระฎุมพีในสังคมขึ้นมา นอกจากนี้ผลของสงครามครั้งนี้ยังทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวิทยาการ ระหว่างคริสต์และอิสลาม เช่นการใช้เลขอาหรับิก ซึ่งเป็นตัวเลขที่ชาวอาหรับใช้ นอกจากนี้ยังมีการขยายตัวทางการค้าระหว่างตะวันตกและเอเชียอีกด้วย ในด้านของศิลปะมรดกอารยธรรมของยุคกลาง ก็จะมีลักษณะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ศิลปะในการรับใช้ศาสนาคริสต์ซึ่งถือได้ว่าเป็นอู่อารยธรรมของยุโรปเลย โดยก็จะมีศิลปะที่โดดเด่นอยู่ 3 รูปแบบ ก็คือ 1 ศิลปะแบบโรมาเนส เป็นการผสมระหว่างโรมันกับเยอรมัน เป็นลักษณะที่มีความหนาแน่นและแข็งแรง ตัวอย่างสถาปัตยกรรมแบบนี้ก็อย่างเช่นหอเอนปิซ่า 2 ศิลปะแบบไบเซนไทน์เป็นการผสมระหว่างคริสเตียนกับตะวันออก มีความยิ่งใหญ่และหรูหรา ตัวอย่างเช่น วิหารเซนต์โซเฟีย และสุดท้ายศิลปะแบบโกติก จะมีความสูงเพรียวและพลิ้วไหว ตัวอย่างสถานที่เช่น วิหารนอสเตอร์ดัม ในยุคกลางก็จะมีวรรณกรรมที่สำคัญ ซึ่งส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลมาจากศาสนา เช่น The City of God
โดยนักบุญออกัสติน
ต่อไปเป็นมรดกที่ตกทอดมาจากยุคกลางที่สืบทอดมาถึงปัจจุบัน ก็ได้แก่ 1 การก่อตั้งมหาวิทยาลัย เช่น ปารีส โบโลญญาในอิตาลี เคมบริดจ์ ออกฟอร์ด ในยุคนี้ยังได้มีการกำหนดให้วันที่ 1 มกราเป็นวันขึ้นปีใหม่อีกด้วย นอกจากนี้ยังเกิดสังคมเมือง มีระบบธนาคาร มีการจัดแสดงสินค้าอีกด้วย ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องยุคกลางก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ